มามา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มากินแกง
ไข่มดแดงค่ะ
แกงไข่มดแดงใส่เห็ดจ้าพี่น้องจ้าต้องขอบพระคุณอียาไก่หลายอียาไก่ฝากเห็ด ฝากเห็ดอันนี้มาสาวปลากินสองสามคาบแล้วได้จ้ะไข่มดแดงต้องขอบพระคุณอียาบดจ้ะ อียาบดซื้อมานะจ้ะ ก็เลยแบ่งมาให้กินน้ำโอ้ย มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง ปาดคือห่อนทะละบัดเนี่ย ห่อนบ่เปีย
โอ
ฮะ
บอ
โอ้ย ทำอะไรแหกหมานมา แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา แซ่บอืม เบิ่ง แกงใส่อันถ้ามีผักหวานนี่สุด เท่านั้นพี่แต่บ่มีจ้ะพี่น้องบ่ได้ไปตลาดไปตลาดกาฬสินธุ์นี่เอ้ยบ่ทนหอบมา คิดว่า
ว่าอะไร
เอาเป็นหน่อยก็เป็นขี้มูกลมวีวีมาเป็นโรด เป็นหวัดติ ขี้มูกไหลเลยติลูก
อ่า โอ้เดี๋ยวเป็นก้อนค่ะ แม่หนูไม่หิวนะ
เพียจะมันเอาสอนสดบ่แสบไหมแม่ ใส่ไปเอาส่วนก็เอาซ้อนมาอีหลี นั่นสิเสียบวงมา อืม แซ่บ เผ็ดติ เผ็ดหรือฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อนกระเป๋าก่อนตัวรู้ อืมไข่มดแดงนี่ยิบกิน นี่ ซ่อนเจ้าของอยู่ไสก็บ่มาตักกิน
นี่แล้ว
เมื่อเอาแจ่วอีหยังเข็มมาจับเนาะเดี๋ยว เอ้ากินข้าวนำ
นี่
เอฟซีภาษีว่าดราม่าว่าสาวเปียโน เผ็ดภาษีว่าลูกเผ็ดบ่เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวปลาใส่บักพริกหน่วย บ่ได้มีรสชาติเผ็ดจักเม็ดเลย ตำบักหุ่งเผ็ดๆกว่านี้เราก็กินแหละ เอฟซีบางคนมันก็เป็นห่วงเนาะจ้ะต้องขอบพระคุณหลายๆเพิ่นย้านน้องเปียโนเป็นกระเพาะ ย้านน้องเจ็บท้อง แต่ว่ามันบ่มีรสชาติเผ็ดอีหลีจ้ะ แต่ว่าเปียคือไห้ กินเล่นได้ปะ มันแม่นยำหน่วยบักพริกติลูก อืม เห็ดอ่อนดีดีต้องขอบพระคุณอียาไก่หลายๆขอบพระคุณอียาบดน้ำไข่มดแดงให้มาบักหลายจ้ะอีแม่ก็ก้อยไปแล้วก็แบ่งไว้ให้มองเป็นน้อยหน่อยเนาะจ้ะ อืม ป้าปาก็เริ่มแกงใส่เห็ด เอาเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้าเมนูมื้อนี้ก็แซ่บ
ย่ามากันบุรี
ญาติมาจากเท่านี้เพิ่นคือมากินน้ำบุญล่ะจ้ะพี่น้องจ้าเอามื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะฝากกด <laughs> ค่ะสวัสดีจ้า
กินกินนะ
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
<laughs>